สวัสดีพี่ๆและน้องๆทุกคนด้วยละกันวันนี้เราก็มาในของสนาม5ดาวนะฮะในของทางลัดกันเลย ก็หลายๆคนก็ดูในของ EP ไปแล้วนะครับในของ3ดาว4ดาวไปแล้วนะในของวันนี้ก็จะเป็นในของสนาม5ดาวนะฮะทางลัดมีตรงไหนกันบ้างทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วแต่สำหรับมือใหม่เพิ่งเล่นเกมนี้ก็จะยังไม่รู้เท่าไหร่นะครับและต้องทำยังไงกันบ้างและต้องเข้าจุดไหนตรงไหนกันบ้างในของทางลัดที่จะทำให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับในของสนามแรกก็จะเป็น Sky City ก็เริ่มเกมไปได้เลย พร้อมแล้วเรามารับชมกันเลย3 2 1สนาม City เอ้ย Sky City ครับไม่ใช่สนาม City สนามนี้ทางลัดมันมีไม่เยอะนะครับมีน้อย เทนนิสเก่าแก่ครับไม่มี Heavy Brake นี่เลยจุดแรกครับจุดแรกก็อยู่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะครับพอทุกคนทำการ มาตรงนู้นแล้วก็ดิส เข้าไปเลยตรงทุ่งหญ้าเนี่ยเข้าไปเลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นมันจะเสียเวลานะครับเข้าทุ่งหญ้าตรงนี้เลยนะมันจะไวดี แล้วก็มาเลยมาเลย อันนี้ไลมั่วนะครับไลมั่วทุกคนอย่าเอาไปเล่นตามละอันนี้ไลมั่วมั่วนะฮะ ตามมั่ว ต่อไปก็คือทางลัดอันที่2ก็ให้เราไปข้างล่างตรงนี้เลยนะอันนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะครับแต่ถ้าเล่นประจำอ่ะก็ทำได้อยู่แล้วอันนี้มันจะไวกว่าถ้าเราขึ้นข้างบนมันช้ามากเลยนะอย่างเช่นว่าถ้าเรามาทางเนี้ยทางปกติตรงเนี้ย ซึ่งมันอ้อนไปไกลมากนะครับแต่ถ้าเรามาตรงจุดเมื่อกี้เห็นไหม เนี่ยเราก็ทำการ ดิสหรือว่าเลี้ยวจากตรงนั้นมาเลยเห็นไหม มันก็จะโผล่มานี่มันจะไวกว่านะฮะ คนเก่งๆเขาจะเข้าทางลัดกันนะ ต่อไปก็จะทางลัดในของอันนี้มันก็ ความเร็วมันต้องได้ด้วย แล้วก็ทำการกระโดดขึ้นไปข้างบนเลยแต่ถ้าไม่กระโดดข้างบนมันก็จะร่วงนะ เนี่ยเราต้องมาข้างบนนี้นะมันถึงจะไวไม่อย่างนั้นน่ะเราล่วงข้างล่างเนี่ยมันช้านะฮะ เราต้องขึ้นข้างบนตรงนี้มันถึงจะไว นี่อันนี้ทางลัดอันนี้ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่ละ แล้วต่อไปก็คือทางลัด ตรงๆไปเลยนะครับตรงๆไปเลยตรงๆไปเลยให้เรามาตรงๆไปเลยไม่จำเป็นต้อง อ้อมตรงนู้นไปนะอ้อมตรงนู้นไปมันไกลๆนะครับมันไม่ลัดมันไม่ลัด ประมาณนี้เลยนะของสนามสกายซิตี้ทางลัด ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันสนามต่อไปกันเลยดีกว่าสนามต่อไปจะเป็นในของ Winter Growth นะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยด้วยละกันสนามนี้ทางลัดมันมีไม่เยอะนะฮะแต่ถ้าพลาดขึ้นมาถือว่าโอ้โหความเร็วนี่หรือว่าตามเขานี่ตามยากกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสนามนี้ทางลัดมีตรงจุดไหนบ้างแต่ที่แน่ๆทุกคนทราบกันอยู่ละมาเริ่มกันเลยดีกว่าสนามนี้คนส่วนใหญ่เขาทราบกันหมดแล้วเนาะเหลือแต่ เรานะครับที่เพิ่งเล่นเกมนี้เพิ่งเล่นใหม่ๆเนาะก็ยังไม่รู้ว่าทางลัดมีตรงไหนกันบ้างนะฮะ เราก็มาทำกันเริ่มกันเลย นี่อันแรกเลยนะครับก็คือดิสตรงนี้เลยแล้วก็ดิสเข้ามาเข้าตรงนี้ไปเลยนะฮะมันจะไวกว่าตรงนู้นก็ได้แต่ตรงนู้นจะช้าไปนิดนึงนะฮะ ตรงนี้จะไวกว่านี่เราเข้าไปได้เลย นี่แล้วก็ตรงๆไปเลยนะตรงๆไปแล้วก็ดิสคลิปเพิร์นะครับแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ทางลัดมันจะอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้คือถ้าพลาดปุ๊บนี่แก้ยากเลยนะแก้ยากมากนะครับความเร็วไม่ได้คือโอ้โหพลาดเลยแต่ถ้าเราไม่ไปทางลัดมันจะอ้อมไปไกลมากเห็นไหม อ้อมไปไกลมากนะครับ แนะนำเลยนะว่าให้เรา เข้าทางลัดไปเลย นะเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกัน จุดต่อไปมาจะไม่ค่อยลัดเท่าไหร่ แต่ต้องมาดูกันว่าจะลัดหรือไม่ลัด นี่จุดต่อไปก็คือ มันจะขึ้นข้างบนนะครับปุ๊บนี่ขึ้นข้างบนตรงนี้ พยายามนะครับอย่าให้รถเราตกข้างล่างนะข้างบนนี้มันจะไวกว่านะถ้ารถเราตกข้างล่างเห็นไหมมันจะอ้อมไปค่อนข้างไกลนะฮะ ถ้ามันไม่ตกอ่ะนี่เราก็เข้าทางลัดตรงๆเลยนะมาตรงนู้นนะครับแล้วก็ เข้ามาเลยนี่เห็นไหมตรงๆตรงนู้นมาเลยปื๊ดนะฮะตรงๆมาเลยนะฮะมันจะไวกว่า เดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่ง จุดหนึ่งครับจุดหนึ่ง จุดนี้ครับ นี่ตรงจุดนี้คือทางลัดตรงนี้ เล่นยากพอตัวนะสำหรับมือใหม่นะ ซึ่งโค้งมันค่อนข้างกว้างแล้วก็ไม่ใช่ค่อนข้าง ยาวหรือเปล่า หรือว่าค่อนข้างแคบเดี๋ยวมันแคบแต่ว่ามันกว้าง ยังไงวะ <laughs> มันยาวเนาะแคบแต่ว่ามันยาวประมาณนั้นใช่แคบไปแล้วก็มันยาวนะค่อนข้างยากนะครับก็ถ้าเราเข้าทางลัดตรงนี้ได้เวลามันจะลดมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็จะเป็นจุดสุดท้ายในของสนามนี้เดี๋ยวเราไปในของสนามต่อไปกันเลยต่อไปก็จะเป็นสนามมาเก๊า เป็นสนามที่โอ้โห5ดาวนี้ มันน่าจะเป็น6ดาวแล้วอ่ะสนามนี้ยากมากฉะนั้นเรามาดูกันว่าสนามมาเก๊าเนี่ยมีตรงจุดไหนบ้างเนาะ ในของทางลัดนะฮะ หลายๆคนก็จะยังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ในสนามนี้อุ้ยกระตุกหรือเปล่า เพราะว่าเป็นสนามยากๆคนเขาไม่เคยเล่นกันอ่ะ ฝึกยาก ให้เราขึ้นข้างบนเลยนะขึ้นตรงฝั่งเนี้ยขึ้นแท่นไม้นะครับฝั่งนี้ เราอย่าลงข้างล่างล่ะข้างล่างมันค่อนข้างจะ เรียกว่ายังไงล่ะ ค่อนข้างจะแก้ยากแล้วก็เล่นยากแล้วก็ไม่ใช่ทางลัดด้วยเราก็ขึ้นแท่นไม้ข้างบนนี้เลยนะครับ เนี่ยข้างล่างมันก็จะโผล่มาตรงเนี้ยเห็นไหม เห็นไหม มันไม่ดีนะครับเรามาตรงนี้เลยมันไวกว่าแล้วมันก็จะตรงๆด้วยทำกันดิดคลิปเทิร์นนะครับไปเลย เนี่ยไวกว่าแล้วต่อไปนะครับก็คือทางลัดตรงข้ามตรงนี้ไปเลย อันนี้ทุกคนทราบกันอยู่แล้วเพราะว่ามันตรงๆเลยเนาะทุกคนเห็นกันอยู่แล้ว แต่ ตรงนี้ก็เป็นทางปกติเราห้ามไปเด็ดขาดถ้าไปเนี่ยโหเวลามันจะตกเยอะมากถามว่าเราไปทางนี้แล้วมันจะมีทางลัดไหมมันก็มีนะครับ มันก็มีเห็นไหมทางลัดมันจะโผล่ไว้ตรงนี้นะครับมันก็จะโผล่ สำหรับใครที่กระโดดตรงจุดเมื่อกี้แล้ว กระโดดพลาดนะฮะ กระโดดพลาดเราก็สามารถทำการแก้ได้ไปทางลัดที่ผมบอกไว้เมื่อกี้เลย นี่นะถ้าใครกระโดดพลาดนะครับ ใครที่กระโดดพลาดก็ไปทางลัดที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ เนี่ย นี่ ส่วนถ้ากระโดดแล้วพลาดเนาะก็มาทางลัดตรงนี้ มันก็ช่วยลดระยะเวลาได้นิดนึง ในของสนามมาเก๊านะครับทางลัดก็ จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันสนามต่อไปกันเลยดีกว่าต่อไปก็จะเป็นในของสนามอารันติสนะครับ reverse กับไม่ reverse เพราะว่ามันเป็นสนามเดียวกันเราจะมาบอกในของทางเข้าในของไม่ reverse นะครับเข้าทางลัดตรงไหนไม่เข้าตรงไหนนะฮะ ส่วนในของธรรมดาก็บอกหน่อยละกันนะแต่อาจจะ ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับในของธรรมดาก็บอกว่าเข้าตรงไหนไม่เข้าตรงไหนนะครับแต่จะเข้าก็ได้นะเข้ามันจะไวนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะมาในของแอตแลนติส reverse กันก่อน ว่าทางลัดเราต้องเข้าตรงไหนบ้างเนาะ ไม่เน่เน่เน่มา นี่เลยทำการดิสแล้วก็ clip turn แล้วก็เข้าตรงนี้ไปเลยนะ ตรงเนี้ยโอ้โหถ้าเรามาตรงนี้เราแก้ยากเลยนะ ซิแซปนะฮะมาซิแซปแต่ถ้าเราทำการกดดิสแล้วก็ clip turn จากตรงนี้ไปเลยมันจะตรงไงไหมตรงเลยนี่ตรงเลยอันนี้เลยทางลัดจุดที่1ครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ตรงนี้เราจะไม่เข้าทางลัดนะเพราะว่ามันมีทางลัดแต่ว่าเราไม่นิยมเข้ากัน ถามว่าเข้าได้ไหมก็เข้าได้นะแต่ว่าโอกาสพลาดค่อนข้างเยอะแล้วก็ มันแคบมากเห็นไหม แคบมากครับมันแคบมาก เราทำจะไม่ติด ทุกครั้งอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะไม่นิยมเข้าทางลัดกันนะในของสนามนี้นะครับทางลัดตรงจุดนี้เราจะไม่เข้ากัน เราจะมาตรงนี้กันทางปกติกัน ต่อไปก็คือทางลัดตรงนี้นะครับตรงนี้ นี่เราก็ทำการติดตรงนี้ไปเลยตรงนี้เราจะไม่ไปนะครับมันค่อนข้างไกลแล้วก็เสียเวลาด้วยนะตรงนี้เราก็ทำการ sideway เข้าไปครับปึ๊บนี่แล้วก็ drift turn นี่เข้าทางลัดตรงนี้ไปเลย drift นะครับปึ๊บนี่ แล้วก็นี่ครับ ทางลัดต่อไปก็จะเป็นทางลัดอันสุดท้ายแล้วมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนทำการกดฉลับเข้าไปได้เลยนะกดฉลับเข้าไปปึ๊บแล้วมันก็จะป้มนะให้มันชนแล้วมันก็จะเข้าพอดีเลย แต่ถ้าเราไปตรงนู้นอ่ะมันค่อนข้างไกล ค่อนข้างไกล นี่ แล้วก็จบเพียงเท่านี้นะในของสนามแอตแลนติส รีเวิร์สเดี๋ยวเราไปในของธรรมดากันว่าเราเข้าตรงไหนไม่เข้าตรงไหนแล้วเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูในของธรรมดากันทำการเปลี่ยนมาเป็นในของแอตแลนติสธรรมดาแล้วนะ ก็มาดูกันนะครับว่าจุดไหนเราเข้าบ้างจุดไหนไม่เข้าบ้างนะ และจุดไหนถ้าเราเข้าได้เราก็เข้าถ้าเราเข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้าก็ได้ในของแอตแลนติสธรรมดาถ้าเข้าได้มันก็จะไวแต่ถ้าเข้าไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้ ถ้าเราพลาดมาจากค่อนข้างเสียเวลานะ จุดแรกเลยนะครับก็จะเป็นจุดนี้ ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้ ECU พุ่งนะครับก็ทำการเข้าทางลัดได้เลยนะฮะ ถ้าเรามาจากตรงนี้ไปเนาะสเวปุ๊บนะครับถ้าเราเข้าได้เราก็กดชวนเข้าไปได้เลยนะแล้วก็ใช้ ECU พุ่งไปเลยปุ๊บเนี่ยมันก็จะพาเราไปเนี่ย แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ในของ ECU พุ่งนะสมมติว่าเราไม่ได้ใช้ ECU พุ่งนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าทางลัด อย่างเช่นว่าผมไม่มี ECU พุ่งนะ หรือว่าผมไม่ใช้จุดนี้นะฮะ ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าทางลัดนะฮะ ก็ทำการกดจากตรงนี้ แล้วก็ดิสนะ นี่ ไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้แต่ผมแนะนำว่าถ้ามี ECU พุ่งอ่ะเราก็เข้าทางลัดเลยแล้วก็ใช้ ECU พุ่งเหมือนเมื่อกี้ที่ผมใช้ทุกคนดูเลยนะ มันจะไวกว่าเยอะนะครับ มันจะไวกว่าเยอะนะ ประมาณนี้เลยละกันเดี๋ยวเราไปในของทางลัดอันต่อไปกันเลยดีกว่าอันต่อไปก็เหมือนกันเลยนะครับจุดเมื่อกี้นะครับจุดเมื่อกี้ ก็เข้าเลยนะ เข้าเลยดีกว่าตรงนู้นไม่ต้องไปนะครับมันจะช้าให้เราเข้าไปเลย และอันนี้นะครับสำหรับใครที่เข้าได้ก็แนะนำให้เข้านะครับ มัน ก็จะ เร็วขึ้นนิดนึงนะครับเร็วขึ้นนิดนึงนะครับถ้าเข้าได้ก็เข้านะครับ จะถามว่าเข้ายากไหมเข้ายากนะ เข้ายากนะครับบางครั้งรถก็จะชนนี่ชนนู่นชนซ้ายชนขวาแล้วมาถึงตรงนี้ความเร็วมันตกนะครับบางครั้งเราก็ทำการ overdrift ไม่ได้นะครับ นะถ้าเราเข้าได้ก็เข้านะแต่ถ้าเราเข้าไม่ได้เราก็ไปทางปกติตรงนี้เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ มันตรงเนี้ย แล้วก็มาทำปกติส่วนมากผมก็จะไปทางปกติมากกว่าเพราะว่าผมจะเน้นชัวร์นะครับ แต่ถ้าเราไปทางลัดได้เราก็ไปทางลัดนะ ต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับก็คือตรงไปเลยนะครับตรงนี้สไลด์ไปได้เลยนี่ ไม่จำเป็นต้องเลี้ยวไปตรงนู้นนะเพราะว่าเหมือนกันเห็นไหมของเมื่อกี้ ประมาณนี้เลยนะครับในของสนามอาร์แลนติสธรรมดานะก็ ชี้แจงว่าจุดไหนเราควรจะใช้ยังไงกันบ้างก็ถือว่าประมาณนี้เลยละกันเดี๋ยวเรา ไปสนามต่อไปกันเลยดีกว่าสนามต่อไปก็จะเป็นในของ Epic Legend เรามาดูกันเลยนะว่ามีตรงจุดไหนบ้างสนามนี้มันง่ายๆครับไม่ได้ยาก เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามีตรงไหนกันบ้าง ปืดรถ speed pass จ้า โอ้ยสเกลผิดพลาดครับผิดพลาด ผิดพลาดผิดพลาด ในโตยาวครับในโตยาว ยังไม่มีนะทางลัดนะครับยังไม่มี มาแล้วในของทางลัดนะฮะ ก็คือให้เราพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยนี่ ให้เรากระโดดไปเลย ถ้าเราไม่โดดไปเห็นไหมมันจบมูนู่นอ่ะมันจะเข้าโค้งตรงนู้นด้วยให้เรากระโดดจากข้างบนมาเลยนะครับกระโดดจากข้างบนมา แล้วก็ทำ W C W W อะไรประมาณเนี้ยมาในของโค้งนี้ แต่เราไปในของทางลัดอันต่อไปกันเลยดีกว่า ทางลัดอันต่อไป อันต่อไปอันต่อไปก็กระโดดข้ามเหมือนกันนะ นี่ให้เราทำการกระโดดข้ามไปได้เลยนะครับ ข้ามไปได้เลยแต่ถ้าเราไม่โดดข้ามมันจะมาตรงนี้เห็นไหมมันจะมีแท่นสปีดเนี่ย มันจะอ้อมโลกเลยนะ นี่ ตรงนี้ก็ไปได้นะครับ แต่ว่ามันจะช้านะถ้าเราโดดข้ามได้ ก็ให้เราทำการโดดข้ามเลยดีกว่า ถ้าเราโดดข้ามมันก็จะมาจากข้างบนเนี่ยมันมาจากข้างบนแต่ถ้ากระโดดข้ามแล้วโดดพลาดมันก็ลงข้างล่างนะ ข้างล่างมันก็ช้านะฮะข้างล่างมันก็จะช้านะเพราะฉะนั้นเราให้อยู่ข้างบนละกันนะ เราอย่าลงข้างล่างนะฮะ ถ้าอยู่ข้างบนนะฮะข้างล่างนี่มันจะช้านะ ถ้าเราอยู่ข้างบนอ่ะเนี่ยเราโดดจากข้างบนมามันก็จะมาเส้นนี้ มันจะไวกว่า นี่เลยนะครับนะ ต่อไปทางลัดก็คืออันนี้นี่ ตรงนี้เราเห็นก้อนหินแล้วเราก็ทำการกดเลี้ยวเข้าทางลัดได้เลยตรงนี้ ตรงนี้ทุกคนเห็นกันอยู่แล้วเนาะ ส่วนมากก็ เห็นกันหมดแล้วแหละนะ ก็ไปเลยไปเลย และทางลัดอันต่อไป ก็คือมาตรงนี้ครับทางเล็กๆตรงนี้เล็กๆตรงนี้ตรงไปเลย ไม่จำเป็นต้องไปตรงนู้นตรงไปเลย และอันต่อไปก็ทำการเข้าทางลัดไปเลยดิสนะครับปึ๊บปึ๊บ ค่อนข้างยากนะตรงนี้ เข้าตรงนี้ไปก็จบประมาณนี้นะของสนามนี้ Epic Legend นะครับเดี๋ยวเราเจอกันสนามต่อไปต่อไปจะเป็นในของสนาม Cine Hill 5 ดาวเหมือนกันเรามาดูกันเลย ยากๆครับเอ้ยง่ายๆครับง่ายๆไม่ยากมารับชมกัน 3 2 1 ก็ ready go เข้าไป ช่วงแรกๆเนี่ยมันยังไม่มีหรอกทางลัดสนามเนี่ยมันมีน้อย มันมีน้อยนะสนามนี้ ทางลัดมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่เลยนะครับให้เรามาพุ่งมาครับพุ่งมานี่เห็นไหมลูกศรอุโมงค์เนี่ยเข้าไปเลยนะฮะ เข้าไม่ได้ก็ล่วงนะแต่ปกติความเร็วของเรามันแรงอยู่แล้วนะมันก็เข้าไปเลยนะนี่ทางลัดมันไวนะครับนี่เลย นี่เดี๋ยวเราไปทางลัดอันต่อไปกันเลยดีกว่า นี่ เฮ้ยมั่วไปนิดนึง นี่ครับทางลัดตรงนี้ นี่ให้เราเข้าตรงฝั่งนี้ทางด้านซ้ายสุดนะทางด้านขวามันค่อนข้าง เสียเวลาไปนิดนึงนะให้เราเข้าทางด้านซ้ายตรงนี้เด็กคลิปเทิร์นไป เข้าได้ก็แนะนำให้เข้านะแต่ถ้าพลาดก็ไปตรงนู้นก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราไปอันสุดท้ายกัน โอ้ยชน อันสุดท้ายครับอันสุดท้าย นี่เลยครับมาเลยเข้าทางลัดเลยตรงนี้ เข้าไปเลยทางลัด มีแคบนะมันค่อนข้างแคบนะฮะ ถ้าเราไม่เข้าเราไปตรงนู้นนะตรงนู้นมันจะไกลนะเข้าทางลัดไปเลย แล้วก็ทำการ CWW เข้าไป ประมาณแค่นี้ในของสนามซินีฮิลนะครับทางลัดมีประมาณนี้นะครับเห็นกันอยู่ละจ๋าๆเลยจ๋าๆตานะฮะเดี๋ยวเราเจอกันสนามต่อไปต่อไปก็จะเป็นสนามไวเวสโอ้โหเป็นสนามที่ทุกคนเล่นกันอยู่แล้วนะฮะและจบภายในจบภายใน59วิ58วินะฮะสำหรับคนเก่งๆเขาเล่นกันนะแต่ผม1นาทีกว่าเลยนะในของสนามนี้เรามาดูกันว่า ทางลัดมีตรงไหนกันบ้าง และทางลัดขวางเข้าไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแคบมากนะสนามเนี่ยมันแคบมาก ปึ๊บ ปึ๊บยังไม่ถึงทางลัด ทางลัดเลยอันนี้ครับอันนี้ ให้เราทำการเข้าทางลัดตรงนี้เลยนะ ตรงนี้มันจะ อ้อมไปนิดนึงนะครับมันจะเสียเวลาแล้วก็ตอนที่เราเข้าทางลัดตรงเนี้ยคือแบบว่า เราก็ทำการใช้ในตัวเนาะมาปุ๊บ ECU ไปเลยนะมันจะไวนะครับมันจะไว ตามนี้เลยนะ นี่แล้วก็ต่อไปนะครับก็ไปทางตรงๆเลยนะ ทางลัดตรงนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้นะตรงเนี้ย มันลัดก็จริงแต่ว่า เล่นยาก แล้วก็เสียเวลาด้วยนะมันเสียเวลาด้วยเห็นไหมมันจะเข้าตรงเนี้ย แล้วก็มันจะ มาตรงเนี้ยมันจะเป็นทางลัดแต่ว่า มันเสียเวลานะครับแล้วก็เล่นยากด้วย เราก็นิยมนะครับคนเขามานิยมกันแล้วก็มาถึงตรงนี้ตรงๆเลยนะมาจากตรงนู้นตรงๆมาเลยนะครับมาตรงนี้ แล้วก็ทำการใช้ ECU พุ่งไปเลยนี่มันจะไวกว่าเข้าทางลัด มาตรงนี้แล้วเนาะให้เราทำการตรงไปเลยก็ได้นะทางลัดตรงเนี้ย ใครที่ จะเข้าก็เข้าได้นะถ้าเข้าได้ผมแนะนำว่าให้เข้ามันจะไวกว่าแต่ถ้าเราเข้าไม่ได้เราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้ไปทางปกติก็ได้ นะแต่ถ้าเราเข้าได้นะครับมันก็จะโผล่หน้ารถมาประมาณนี้ให้เราทำการสไลด์เพอเนี่ย จะไวกว่านะครับ ต่อไปก็จะไปทางลัดอันสุดท้ายละ ตึ๊กนี่ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่ โอ้โหสาวๆชอบ เฮ้ยหนุ่มๆชอบ ชมสาวเฮ้ย <laughs> มาฮะ ตรงนี้ทางลัดตรงนี้คนเขาไม่นิยมเข้ากันมันเข้ายากเพราะว่าตรงนู้นเราทำเป็นประมาณแอดวานซ์หรือว่าสะบัดตูดเข้ามา เข้ายากนะเขาไม่นิยมเข้ากัน แล้วก็อาจจะสะกิดทางด้านซ้ายทางด้านขวาด้วยความเร็วรถมันตกด้วยนะครับเราไม่นิยมเข้าเราก็จะมาตรงนี้ มันจะไวกว่านะ นี่ ก็ประมาณนี้เลยละกันในของสนาม ไวเบสนะครับแล้วก็เป็นสนามสุดท้ายก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วในของสนาม5ดาวทางลัด ตรงไหนเข้าบ้างตรงไหนไม่เข้าบ้างนะครับก็แนะนำประมาณนี้เลยละกัน สำหรับวันนี้เนาะก็ในของสนาม5ดาวก็ตามที่ผมบอกไว้ให้ทุกคนเลยนะครับ ก็ทางลัดมีประมาณนี้5ดาวทั้งหมดก็มีตามที่ผมบอกไว้เลยนะครับสนามใหม่เดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยบอกใหม่ละกันอันนี้เป็นสนามที่มาแล้วแล้วก็อยู่ในหน้าตอนนี้นะครับก็ตามนี้เลยละกัน วันนี้มาเพียงแค่นี้ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน สนาม6ดาวกับ7ดาวอันนี้ผมจะเอารวมเลยละกัน6ดาวกับ7 6ดาว7ดาวเดี๋ยวจะเอารวมกันเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่สมัครสมาชิกนะครับและอยากสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกเพียงขั้นต่ำอยู่แค่50 บาทเท่านั้นนะครับก็สามารถสมัครได้แต่ถ้าไม่อยากสมัครหรือว่าอยากยกเลิกก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาเลยนะครับอันนี้แล้วแต่ทุกคนกันเลยทีเดียวนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับไว้รอชมคลิปต่อๆไปและกดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันบ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ